สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางนะ
จะสองเดือนแล้วมั้งคะเนี่ย
จะสองเดือนแล้ว อืมแสกครั้งนี้นะครับ
อ่ะถูกต้องค่ะเอาทุย
ครับประมาณนี้ได้ไหม
ทุยค่ะ ได้ค่ะ
ข้างหน้าสัก ไป
ตัด อ่า
กลางจมูกไหมไม่เดี๋ยวไปจมูก
เอา
เดี๋ยวช่างคิดให้
ความเหมาะสมเลยค่ะอ่าอ่าค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างใหญ่คิดให้ ง่าย
ข้างๆตอนห้าสองอะค่ะตรงแยกสาม แยกสามก็คือต้องเข้าพหลโยธินห้าสอง
แบ่งผมมุมฉากลงนะ
ค่ะ
ครับ
เก่านะคะ ส่วนตรงส่วนตรงซอยข้างๆที่เป็นตรงรอยรอยประชาชน เอ่อถ้าถ้าถ้าลูกค้ามา
เรายกผมขึ้นครับเก้าสิบองศาตัดเลย แซก เราต้องการให้มันทุยกลาง
นี่ค่ะมีแยก
ยกขึ้นแซก แล้วก็ตัดปลายออก
ร้านหนูว่าอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์จอดแต่แยกแยกสาม
ยกขึ้น เก้าสิบองศานะชั้นที่สามสองหนึ่งนะ ตัดปลายออก ตัดปลายออก ตัดปลายปลายปลาย ชั้นที่สี่ผมยกเก้าสิบองศาเลย ชั้นที่ห้าก็ยกเก้าสิบองศา ตัดเลย เรารู้ทรงเราตัดไม่ยากหรอกทรงพวกนี้ แต่ถ้าไม่รู้ทรงก็เหมือนตาบอดคำช้างอะ ต่อไม่ได้อะ มันก็เหนื่อย ลงมาเลย ข้างๆจะเอาสั้นไหมครับหรือจะเอาไว้ยาวๆหน่อย
เอาแล้วแต่ จานเลยค่ะ เอาสะดวก
โอเค เอาสะดวกผมแล้วกัน
อ่าค่ะ
เดี๋ยวผมจะตัด ข้างๆสั้นขึ้นมาประมาณสักต่ำกว่าติ่งหูสักเซนนะ
ค่ะ
โค้งๆหน่อย เซน จะได้ดูทันสมัยหน่อย ตัดยังไงก็ได้อย่าให้ลูกค้าแก่ ให้ดูดี ดูทันสมัย ดูไม่เหมือนใคร ตัดซิกแซก ยกขึ้น ต้นข้างยกขึ้นมา ตัดซิกแซก ขีดส้ม อันนี้สภาพเส้นผมอันนี้จัดว่าโคม่านะ
อืม
ทั้งทำสีทั้ง ย้อมสีผมนะผมจะแห้งเสีย ช่างใหญ่ตัดทรงบ๊อบทุยกลางนะให้ลูกค้านะวันนี้ แอดวานนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ ดูเอา ยกกี่องศา อันที่ละ ที่หนึ่งยกสี่ห้าองศาตัด ต่ำกว่าติ่งหูประมาณสัก หนึ่งอะไร ถึงหน้าหวีหรือหนึ่งนิ้วนะโค้งเนี่ย เอาซิกแซก
จองไว้แล้วค่ะ
ครับเลย ตัดซิกแซก ขึ้นตัด ความยาวเจ็ดนิ้วนะ ยกแล้วตัด ตัดผมเสียทิ้ง ทรงนี้ตัดง่ายนะ หวีลากออกมาผมมันจะขาดอยู่แล้ว เอาออกไปก่อน หน้ากากออกนะครับแล้วก็ค่อยๆหวีลากออกมา ตัดทิ้ง ขีดให้บาง ขีดเลย มีเส้นสั้นเส้นยาว กรีดออก นานๆทีไม่ได้เจอกันหลายเดือนต้องเอาออกเยอะๆหน่อย ไม่เจอกันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สองเดือนแล้วจ้ะ
เดือนแล้ว ผมมันไม่เป็นทรงเลยนะ
อืม
ยกขึ้นตัดแซบ แบ็กซิเซอร์ สโตรกครับ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ กรีดกรีดกรีด ตัดให้บางบาง ให้บาง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ทางนี้ ไล่ออก กรีดของมันหนาไปเนี่ย กรีด กรีดลากลงมาที่มันซ่อนๆอยู่ลากลงมา ตัดโถ ไม่บาง ข้างนี้มันยาวไป แล้วก็หนาด้วยกรีดออก ลูกค้าไม่สะดวกก็เห็นหน้านะพวกเธอก็ดูแบบข้างๆไปแล้วกัน เพราะถ้าเปิดหน้าขึ้นมาอาจจะรู้จักทั้งประเทศก็ได้ ชื่อเจ๊พรตลาดไทยนะ ดังไม่ดังก็ชื่อฟังชื่อเอา บ้าน เจ๊เขาอยู่ตรงข้ามตลาดไทยนะไม่ใช่เจ้าของตลาดไทยนะ หรืออาจจะใช่ กี่ออกมา ข้างหน้าพอดีนะ
ค่ะ
เอาไว้กันแดดไม่ต้องบางมาก
ไม่ต้อง
ข้างหน้า ไว้ ตรงนี้มันยาวไปนิดนึง เดี๋ยวนี้เราตัด ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะเขตสายไหมกทม จองคิวตัดผมล่วงหน้านะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น คิวละหนึ่งชั่วโมง ให้จองคิวเข้ามานะเดี๋ยวจู่โจมมา ช่างใหญ่ไม่ได้อยู่ร้านทุกวันนะ บางวันก็ไปช่วยชาวบ้าน ถ้าอยากรู้ว่าช่างใหญ่ไปช่วยชาวบ้านเรื่องอะไรบ้างเนี่ย ก็เข้าไปที่หน้า เฟซบุ๊ก นะเกษมน้ำมันทองนะ ตอนนี้กำลังลบเพื่อนทั้งเพิ่มเพื่อนด้วย ใครที่ไม่เกี่ยวข้องกับบาร์เบอร์ซาลอนนะช่างใหญ่ไม่รับนะ จะลบทิ้ง กำลังคัดกรองอยู่ นักการเมืองก็ขอเพิ่มเพื่อนมาได้แต่เพิ่มนิดหน่อย ให้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวพอ ไม่ให้เยอะ ให้เยอะเดี๋ยวทะเลาะกันอีก ถอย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  ถอยซ้อนขึ้นสับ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  พอพอพอ ความยาวพอดีไหม
ค่ะ
เบาไหม
เบาหัวเลย
โล่งเลยนะ
<laughs> โล่ง
ต้นไม้นะครับต้นใบไหนมันเหี่ยวเฉามันแห้งก็ต้องตัดทิ้ง เปรียบเสมือนเส้นผมนะครับ ผมของคุณลูกค้าเนี่ย เปื่อยหมดแล้ว อ่ะทำสีผ่านเคมีผ่านไฮโดรเจนมามันจะผมอ่อนแอนะ เราก็ต้องอะไรมาตัดซอยทิ้งบ้าง นะช่างใหญ่ยังสับปลายทิ้งอ่ะให้ปลายมันบางผิวอ่ะ มันหนามากก็ไม่สวย บางมากก็ไม่สวย ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใส่แบ็คไหม นิดนึงนะ
ร้อน นิดเดียว
นิดนึง พอได้เป็นทรงหน่อย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะทรงนี้นะครับก็ขอให้มีความเข้าใจในการตัดซอย ในการอ่านทรงให้ออก ที่สำคัญนะ ความยากมันอยู่ที่ว่าตัดผมสองข้างมันเท่ากันเหมือนกันนะ ใครใครก็เป็นช่างตัดผมได้ แต่ตัดให้สองข้างเหมือนกันนะมันตัดยาก ดูดีๆเห็นไหมตรงเหลือตรงเนี้ย เราจะปล่อยก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ปล่อยนะ เราก็ปล่อย ผู้หญิงก็ต้องการความทุยความสวยความเนียบ แพงไม่ว่าขอให้ถูกใจ ประโยคเนี้ย ประโยคที่สำคัญนะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดห้าหกสองสามสี่นะและศูนย์หกสอง ห้าสี่แปดสามเก้าเก้าเก้า ทองคิวเข้ามา ใส่แรกนิดนึง ขอให้มัน มีความเงางาม ทรงผมมันอยู่หน่อยแต่ไม่แข็งนะ วันนี้ขอบคุณคุณพรตลาดไทยมากที่อนุญาตถ่ายวิดีโอ มาทีไรก็ได้เป็นนางแบบทุกที ที่ช่างใหญ่ตัดแอดไว้ให้ดูแบบง่ายๆนะ ง่ายๆวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ